สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง godzilolitaa คนเก่งนอนนะ ป้าเมย์ไปนอน ดูป้าเมย์ปีนบันไดได้ไหม ป้าเมย์หนูขอโทษ น้องฝันเหรอ เอ้ยชิบหายน้องตื่น หลับก่อนลูก นอนหลับนอนหลับคนเก่ง <laughs> เล่นกับแมวเหรอคะ เมื่อกี้น้องสโนก็ตื่นไม่ใช่เหรอ น้องสโนตื่นแล้วหลับไปละ เอ็นดูขอโทษนะ ทำไมน้องโตเร็วจัง น่าสงสัย เป็นเรื่องที่น่าสงสัยที่สุดเลย ฝันดีค่ะ น้องเอลล่า ป้ามาก็นอน เอ้ย ลืมดูป้าขึ้นบันได ว่าแล้วลืมอะไร ฮะ คุณป้าสู้สู้ ดูเด็กๆ ให้เต็ม เริ่มหิวแล้วนะคนเนี้ย อ๋อ ตื่นแล้ว ฮะ น้องตื่นมาเหรอ น้องมาเล่นกับยูนิคอร์น นอนก่อนได้ไหม น้องไม่อยากนอน โอ้โห ฝันร้ายเอ็นดู น้องสโน สโนฝันร้ายเหรอครับ เล่นกับพี่เขาก่อน เป็นเจ้าหญิงเหรอคะ น้องสโนเป็นเจ้าหญิง นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ ยูนิคอร์นเหรอ ยูนิคอร์นเหรอ โอ้ ทำไมตัวใหญ่จังคะ ตัวสูงกว่าหนูอีก โอ้ ลูกหน้าบึ้งอันดู เล่นตุ๊กตาหน่อย เดี๋ยวนอนหลับได้ไหม เดี๋ยวต้องให้ป้ามาตื่น ตื่น ตื่นมาทำความสะอาดบ้านนะคะ ป้ามาเราต้องตื่นมาทำความสะอาดบ้าน ล้างจานทุกใบ แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาน้องสโนว์ น้ำแห้งได้อย่างไรน่ะ เฮ้ยฉันว่าฉันไม่ได้มาทำความสะอาดที่นี่นะ เฮ้ยหิว ลูกหิว ป้ามา ป้ามาป้ามาเร็วเร็วเร็ว น้องลาพันเซลกับน้องสโนว์หิวแล้ว น้องยังหลับอยู่โอเค แล้วทำไมบ้านเราจานเยอะขนาดนั้นงงเลยเด้อ เฮ้ย อ๋อไอจานที่เด็กๆแอบเอามากินอ่ะ เร็วๆ เอาไปใส่เครื่องล้างจานเดี๋ยวนี้เลย เร็วๆคุณป้าน้องไม่ไหวแล้วนะ ใกล้วันเกิดของน้องแล้วโอ้เด็กๆจะโตไปแล้วที่หนูจะเข้าห้องน้ำไม่เป็นได้ยังไงเนี่ยลูก น้องหิวนะน้องจะกินหัวเพื่อนแล้วนะ มา มารีบไปเอาน้องลงมา น้องบอกหนูไม่ไหวแล้วนะคะ หนูจะขบหัวเพื่อนแล้วนะ ใจเย็นๆนะลูก ป้ามา ป้ามาอึดอัดอีกละบ้านเรามันฉกกระโปกเนาะ จะมีใครมาบ้านเราหรือเปล่าใครจะมาเอาเด็กไปหรือเปล่าแต่เราล็อกบ้านหมดแล้วเด้อ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาอาหารให้น้องก่อนเลย คนเก่ง กินข้าวนะคะกินอะไรดีซีเรียลแล้วกันเนาะ เป็นอะไร ก็มาน้องสโนว์ หนูหิวแล้วลูกขอโทษ เหม็นเหม็นโอเค แป๊บนึงนะเดี๋ยวเราค่อยทำความสะอาด น้องสโนว์ลงมาก่อนน้องอารมณ์ดีแล้วเนี่ย ให้ซีเรียลน้อง
Benorf.
ทำไมอ่ะ เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอลูก แล้วหนูเก็บใส่กระเป๋าเลยเหรอ เฮ้ย อะไรอ่ะ แล้วน้องจะไปกินที่ไหนอะคะ อ๋อ น้องจะมานั่งตรงนี้ น้องไม่ชอบ โอ้ เอ็นดู อ่ะ เดี๋ยวก็ปล่อยน้องออกก่อน คุณป้าก็รีบกินข้าวนะคะ ป้ารีบกินข้าว รีบกินข้าว รีบกินข้าวเลย ดีอยู่ไหมเนี่ย อีก3วัน โอเค น้องเก่งจังเลยเนาะ ซาโนเก่งจังเลยครับ ซาโนกินตรงนี้ โอ้ ลูกกำถ้วยขว้างไปไหนลูก เดี๋ยวต้องเอาน้องซาโนไปอาบน้ำละ น้องชาโนบอก หนูโฉกกระโปกแล้วนะ เดี๋ยวอาบน้ำให้น้องชาโน น้องคนนี้อ่ะ น้องคนนี้ก็ไม่ชาโหนกแล้วนะ ไม่ชาโหนกแล้ว ไม่เอาลูก ไม่เอาลูก เดี๋ยวไปเล่นน้ำห้องน้ำหมอ ชงกาแฟเห็นปะ เดี๋ยวไปหาน้องซาโนดีกว่า เร็วๆรีบๆกินนะคะคุณป้า ต้องไปพูดกับน้องซาโน เดี๋ยวก็พาน้องซาโนไปอาบน้ำ รีบๆกินคุณป้า ทำไมรีบๆกิน ไปเร็วไปเล่นกับน้องซาโน น้องซาโนเศร้าจะแย่อยู่แล้วนะ ยามามามา คนเก่ง เย็บเย็บไปหาน้องอาบน้ำ อาบน้ำให้น้องชาโน
Cross, Yop. Oh, Bimbafuna. Oh. Oh.
อาบน้ำให้น้องเสร็จให้ป้าไปเข้าห้องน้ำสักแป๊บหนึ่ง
Oh, Vinu.
น้องคนนี้เขาก็เล่น โอ้ น้องเพิ่งกินเสร็จไม่ใช่เหรอ ทำไมหนูหิวอีกละลูก ทำไมหนูกินจุจังเลย ลาพันเชล
Ooh, Umfra.
<laughs>
Oh, Vadish. Oh,
<laughs> อาบน้ำให้น้อง
Gorpuna. Ah, Manku. Oh,
<laughs>
Tessa.
เสร็จแล้ว <laughs> โอ้ป้ามาเก่ง โยนน้องด้วย เดี๋ยวพาน้องไปนอนก่อน น้องยังนอนไม่เต็มที่เลย พาน้องชาโนไปนอนแล้วเดี๋ยว ให้น้องลาพันเชียวกินข้าวอีกรอบหนึ่ง อาปันเจลหนูหิวอีกแล้วอย่าคนเก่ง ชีเรียวมาไม่อิ่มค่ะ ชีเรียวมาไม่อิ่มครับผม มาให้น้องลาพันเซียวงั้นหนูก็กินแซนด์วิชนะคะ เด็กคนอื่นโอ้ น้องเขาก็ใกล้จะตื่นแล้วนะเนี่ย ชิบหายละ เด็ก4คนนี้จะตื่นพร้อมกัน ต้องให้คุณป้ามากินกาแฟแล้วแหละ ไปน้องชโนไปไว้ เออ ลูก ทำไมหนูไปนอนตรงนั้นนะลูก ใจเย็นๆนะ คุณป้าเขาก็จะไม่ไหวแล้วเนี่ย โห เด็กๆฉี่ใส่ที่นอนกันหมดเลย เดี๋ยวมา อ๋อ อ๋อ โมนา โมนาใจเย็น โมนาใจเย็นก่อน โห โคตรโหดลูกกู โมนาขอโทษ ใจเย็นๆ หนูเพิ่งตื่นไง หนูเพิ่งตื่น หนูใจเย็นๆนะคะ คนเก่ง หนูพาของเล่น ไอ้มันอะไรกันครับเนี่ย ทำไมหนูโหดงี้ตั้งแต่เด็กเลยลูก คุณป้าเร็วๆ ไปไป เอาน้องไว้นั่ง
Oh, ah.
เร็ว เร็วใจเย็น โมนาก็หิวแล้ว น้องเขาก็หิว ตอนนี้เด็กทุกคนหิว เบล น้องเศร้า โอ้เดี๋ยวลงมากินข้าวนะคะคนเก่ง คุณป้า คุณป้ารีบๆดื่ม คุณป้าคะรีบๆดื่มได้ไหม please ได้โปรด ไม่ต้องล้างไม่ต้องล้าง คุณป้าเซ็งจะแย่ละ เอาอาหารให้เด็กๆก่อน เด็กๆไม่ไหวแล้ว ชิบหาย
Oh.
ไปไปไป คุณป้าเร็วเร็วอย่าให้น้องตาย ใจเย็นๆนะลูก เด็กๆทุกคนต้องใจเย็นๆนะ คุณป้าก็เหนื่อยมาก คุณป้าขอโทษนะคะ โอ้โห เดี๋ยวต้องอาบน้ำให้ทุกคนด้วย เด็กเด็กจะเกิดโตเป็นเด็กมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ย ขอเร่งความเร็วนะคะจุดนี้
Oh.
คุณป้าเร็วๆโมนา โมนาบอกว่าไม่ไหวแล้วนะ
Oh, Bankira.
โมนาบอกว่าหนูจะพังของเล่นอีกชิ้นอยู่แล้ว รีบๆน้อย เร็วคุณป้า โมนาจะพังของเล่นอยู่แล้ว ต้องอาบน้ำให้เด็กๆแล้ว ทำไมเอล่าได้แค่คิว น้องเอลล่าไม่ไหวแล้วหรือเปล่าเนี่ย
Loni Alikai. Oh, John. Hem with a dip.
ใกล้จะถึงวันเกิดของเด็กๆแล้ว แค่ฉันเลี้ยงแค่นี้ฉันก็จะตายอยู่แล้ว
Ooh. Oh, Rambobi.
เอ็มบอกี้
Oh, Jorm.
แหมสะอาดแล้วมาเล่นเลยนะ
Oh, Squircle. Oh.
เฮ้ย หนูไปไหนลูก
Oh. Hem with a dip.
ฮะ How to เฮ้ย ป้าใจเย็น ป้าไม่ได้ ป้าบอกขอแป๊บนึง จริงเหรอป้า ให้นอนแป๊บนึงเร็วๆเร็วๆเร็วๆน้องเบลอยู่ไหน เบล เบลอยู่ไหนลูก เบลอยู่นี่ค่ะ เร็วเราต้องอาบน้ำให้เด็กๆ ป้าเขามีชีวิตอยู่ปะเนี่ย คุณป้าสู้สู้ ชิบหาย คุณป้า คุณป้าครับ
Core.
ไม่ได้อยากให้พูดคุยอีหยังกันนี่
Alfonso Arcanaya? Lune.
ถึง ลาพันเซลก็จะนอน
Oh, Pomodori.
มอนนาก็เล่นสิคะ
Hem with a dip.
ทุกคนเราจะรอดจากเหตุการณ์นี้ไปได้ยังไงเนี่ย คุณป้าจะต้องทำได้ คุณป้าสู้สู้ น้องสโนจะโตแล้วนี่ จัดปาร์ตี้วันเกิด <sighs> ยังไงเรื่องนี้ก็ต้องมีคนตายจริงๆนะเนี่ย คนแรกก็คือป้าหมา ป้าหมาจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงเนี่ย โอ้คอเราไม่ไหวแล้วเราขอ